เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายประจบนาวโอภาส ผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสี่ ตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม ที่ฉะเชิงเทรา ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต ซึ่งผู้ใหญ่ประจบเป็นแกนนำต่อต้านกลุ่มธุรกิจลักลอบนำของเสียจากภาคอุตสาหกรรมไปทิ้งในพื้นที่ โดยไม่ผ่านการบำบัดนะครับ หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปหนึ่งปีกับอีกหนึ่งวัน วันนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้ใหญ่ประจบเป็นกรณีพิเศษ ติดตามบรรยากาศรวมถึงความคืบหน้าแนวทางฟื้นฟูชุมชนที่นั่น จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
ร่วมต่อต้าน สู้กับพวก พี่จรที่ร่วมกันมา ประชาชนและชุมชนยังไม่ทิ้งผู้ใหญ่ถึงแม้ผู้ใหญ่จะเสียชีวิตแล้ว เราก็ต้องสืบสืบต่อผู้ใหญ่ค่ะ ร่วมต่อสู้กับชาวบ้านค่ะ
พิธีพระราชทานเพลิงศพนายประจบนาวโอภาสผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลหนองแหน จัดขึ้นภายในวัดหนองบัวอย่างสมเกียรติ หลังจากผู้ใหญ่ประจบถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาผ่านไปหนึ่งปีกับอีกหนึ่งวัน นางอรุณรัตน์ยิ้มสู้พร้อมประกาศยืนหยัดอยู่เคียงข้างชาวตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราตามเจตนารมณ์ของนายประจบผู้เป็นสามีในการต่อต้านขบวนการลักลอบนำของเสียจากภาคอุตสาหกรรมมาทิ้งในพื้นที่โดยไม่ผ่านการบำบัด เช่นเดียวกับนายจรนาวโอภาสพี่ชายของผู้ใหญ่ประจบที่เดินหน้าระดมความช่วยเหลือจากทั้งภาครัฐและองค์กรเอกชนเข้ามาฟื้นฟูพื้นที่หนองแหน
คิดว่าประมาณในเดือนพฤษภาก็น่าจะจบเรื่องของการสืบพยานโจทก์สำหรับผู้ต้องหานะทั้งสามคนเนี่ยก็ได้จับไปเมื่อเดือนเมษานะครับปีที่แล้วนะก็ ในขณะนี้ก็ยังอยู่ที่เรือนจำนะ ทางศาลไม่ได้อนุญาตให้ประกันนะครับ
ล่าสุดนายจรร่วมกับชาวบ้านชุมชนหนองแหนจัดตั้งกองทุนอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านตำบลหนองแหน เพื่อเป็นเงินทุนในการต่อสู้และการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมรวมถึงการตั้งเป้าหมายนำไปช่วยเหลือชุมชนอื่นๆที่อาจจะประสบปัญหาในอนาคต
สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาระยะเบื้องต้น นักวิชาการจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรได้นำชุดต้นแบบเครื่องบำบัดสารฟีนอลด้วยโอโซน มาติดตั้งในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองแหน ปรากฏว่าในช่วงระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา เครื่องนี้สามารถบำบัดสารฟีนอลให้เหลือเพียง หนึ่ง ไมโครกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตร ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานน้ำดื่มค่ะ
ล่าสุดชุมชนหนองแหนได้รับงบประมาณจากรัฐบาลจำนวน หนึ่งล้านแปดแสน บาทมาจัดซื้อเครื่องบำบัดสารฟีนอลด้วยโอโซนจำนวน สี่สิบ เครื่อง เตรียมติดตั้งให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคมนี้ นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยนเรศวรเปิดเผยเพิ่มเติมว่า รากหญ้าแฝกมีคุณสมบัติหลั่งสารเคมีสลายสารฟีนอลได้ ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นทดลองในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ถ้าผลทดลองประสบความสำเร็จจะเร่งนำมาปลูกในชุมชนเพื่อสลายสารฟีนอลแบบถาวร ขณะเดียวกันวันนี้มีการเสวนาถึงการแก้ไขปัญหาการลักลอบทิ้งกากของเสียอันตรายในประเทศไทย ตัวแทนจากทั้งภาครัฐและเอกชนมีความเห็นตรงกันว่า เบื้องต้นถ้าพบของเสียอันตรายในชุมชนให้ภาครัฐรีบขนย้ายของเสียออกไปกำจัดอย่ารอจนกว่าจะจับกุมผู้กระทำผิดได้
จุดไหนที่ชัดเจนว่ามีการปนเปื้อน มีน้ำเสียลักลอบทิ้งมีกองขยะเนี่ยย้ายออกไปเลยนะครับ ย้ายไปแล้วก็บำบัดอย่างถูกวิธี แล้วก็ประเมินว่า สิ่งแวดล้อมที่ปนเปื้อนไปแล้วเนี่ยต้องทำการฟื้นฟูหรือเปล่านะครับ ยิ่งทำเร็ว ยิ่งประหยัดงบประมาณ ยิ่งจัดการได้ผลกระทบชุมชนยิ่งน้อย ยิ่งทิ้งไว้เนี่ยนะครับช้าเร็วก็ต้องจัดการงบประมาณจะยิ่งแพงนะครับ และชุมชนก็ได้รับผลกระทบมากขึ้นด้วยนะครับ
ถ้าบ้านเรามีการบังคับใช้กฎหมายและมีการเอาผิดโทษโทษของการกระทำผิดอันนี้มันถึงขั้นจำคุกสองปีนะคะ ถ้ากรมโรงงานอุตสาหกรรมเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เนี่ยดิฉันก็เชื่อว่าอย่างน้อยมันจะชะลอหรือว่าควบคุมปัญหาได้ระดับหนึ่งแต่เราไม่เคยเอาโทษเอาผิด เอาผิดกับผู้กระทำผิดถึงขั้นจำคุก หรือว่าลงโทษสูงสุดเลยเราไม่เคย
จากความเสียสละของผู้ใหญ่ประจบและความเข้มแข็งของคนในชุมชนหนองแหนส่งผลให้ปัญหาการลักลอบนำของเสียจากภาคอุตสาหกรรมมาทิ้งยุติลงขณะเดียวกันปริมาณสารพิษที่ปนเปื้อนในแหล่งน้ำลดลงจนนำมาใช้ในการเกษตรได้แต่ยังไม่สะอาดพอที่จะดื่มกินปัจจุบันชาวบ้านจึงต้องมีค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำมนุชาเจอมูลข่าวสามมิติรายงาน